สวัสดีครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาต ดราม่าแหน่จักหน่อยครับ เนื่องจากว่า เมื่อสัก เมื่อวานนี่นะครับ บ้านผมถูก ขโมย มาเอาทรัพย์สิน ผมคิดว่ามีค่าอยู่ใน หันเนาะ ประมาณเงินก็หลายบาทนะครับ หลักหมื่นนะครับ แต่บ่ถึงแสน <laughs> ก็หลายบาทเติบผู้ได้ไปก็ถือว่าโชคดีเติบ แต่ประเด็นดราม่ามันก็คือพ่อผมนี่เป็นเจ้าผู้เสียหายแม่นบ่พี่น้อง ผมเป็นผู้เสียหาย ในการ เป็นผู้เสียหายนี่ผมก็ต้อง สืบถามหาเบิ่งว่าแม่นผู้ใดมันคือยังกล้ามา ล้วงคองูเขียวอย่างผม มันมากล้าได้จั่งใด ผมก็ เฮ็ดตามขั้นตอน กฎหมายบ้านเมือง ก็คือไปแจ้งความ ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ว่ามีคน มาขโมยทรัพย์สินไป ก็แค่นั้นนะครับผมไปลงบันทึกประจำวันลงอ่าแจ้งความผมบ่ได้ระบุผู้ใดเด้ ผมบอกเลยครับผมบ่ได้ระบุผู้ใดผมบ่ได้ไปแจ้งจับผู้ใด ฟังให้ดี เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็มีหน้าที่ออกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ดำเนิน ดำเนินการตามกระบวนการ เจ้ามีกล้องบ่เจ้ามีวงจรปิดบ่ผมก็เปิดให้เบิ่งมันเอ้ามันมีเท่านี้เห็นจังซี่เขาก็ไปสืบไปสวนตามนั้น ผมบ่ได้แนะนำชี้ช่องทางผมบ่ได้ไปบอกว่าไปจับมันบ่ได้ไปบอกว่าเอาไปเอาผู้นั้นผู้นี้ ฟังให้ดีนะครับผมบ่ได้ไปบอกผู้ใดเด้ ผมเป็นผู้เสียหายครับผมเสีย ผมเสียหายเข้าใจบ่ครับผมเสียหายผมเสียเงิน ผมเก็บมาทั้งเกือบว่าทั้งชีวิตก็ได้ดอกเงินนั่นบ่ บ่ถึงแสนดอก แต่ว่าผู้ใดไปน่ะ โชคดีเลยล่ะ ประเด็นมันก็คือ พอมีแบบนี้มาเจ้าหน้าที่ บ้านเมืองเขาก็นำคนต้องสงสัย ไปสอบไปสวนคันบ่ได้เอาไปเขาก็ปล่อยตัวแค่นั้นแต่ว่า มันหนักกว่านั้นคือหาว่าผมนี่ไปแจ้งความจับลูกจับหลาน ผมสิอยู่ได้บ่แผ่นดินประเทศนี่หมู่เจ้าคันสิคิดจังซี่ ก็ลองเบิ่ง ถ้าว่าผมเป็น คนไปแจ้งจับแล้วแล้วเฮ็ดให้หมู่เจ้าเสียหายนั่นประเทศไทยสังคมมันสิมีความสงบสุขบ่ ผมสิถามแหน่ ในเมื่อผมเป็นผู้เสียหายนี่ ผมเสียใจกับพ่อแล้วพี่ญาติพี่น้องบ่มีผู้ใดมาถามจักคนว่ามันเป็นจังไดเจ้าเสียหยังแหน่ แค่ซองข้อเขามาเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ให้ไล่กล้องก็ยากๆเว้าให้ฟังเลยไล่กล้องก็ยากๆไปขอความร่วมมือขอเบิ่งกล้องกับพี่น้องกันอีกว่าเดี๋ยวสิโทรกลับก็บ่โทรกลับมาพร้อม ผมก็บ่สนใจครับผมก็จบแล้วนะผมบ่ได้นั่นแล้ว ถ้าท่านบ่เจอคือผมท่านจะบ่รู้สึกดอก ว่ามันเป็นจังได ผมเป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้รักษากฎหมายระดับหนึ่งในชุมชนเฮ็ดให้ชุมชนมีความสงบสุข มีหน้ามีตาพอสมควร หมู่เจ้าสิมาคิดจังซี่กับผมบ่ได้ ผมสิบอกให้เลย สิมาอาฆาตมาดร้ายกับผมบ่ได้ ก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่งก็ได้ถ้าเจ้าสิมาอาฆาตมาดร้ายกับผมจังจังใดก็แล้วแต่ ผมสิโต้ตอบแบบใดผมก็อยู่นิ่งๆของผมนี่แหละผมบ่เคยไปแกล้งผู้ใด ผมบ่เคยไปแกล้งผู้ใดบ่เคยไปแกล้งจับผู้ใดบ่เคยไปนั่นผมเป็นผู้เสียหาย ผมก็อยากได้ทรัพย์คืนมา ถ้าท่านเป็นผมลองคิดเบิ่งอย่ามาคู อย่ามาคู ผมยอมมาตลอดนะครับบ่ว่าพี่ว่าน้องบ่ว่าไผก็แล้วแต่ผมยอมเฮ็ดดีนำหมด เฮ็ดดีนำพี่น้องทุกคนเอาเอาใจย่านแต่เพิ่นเครียดย่านแต่เพิ่นผิดหวัง มันเป็นจังซั่นครับ ผมขอจบผมสิบ่ไปไล่เอาแล้วตำรวจก็บ่ต้องโทรมาหาผมนะครับ ท่านไปหาเอาเองเรื่องผมไปแจ้งความท่านมีหน้าที่ไปสืบไปสวนบ่แม่นให้ข้อยไปสืบสวน ผมเห็นการเฮ็ดงานแล้วมั่วชิบหาย อย่าให้ผมเว้าไปหลายกว่านี้เถอะผมเอาแค่นี้นะครับบ่ดราม่านะครับนะต่างคนต่างทำมาหากินผมมีหน้าที่ ดูแลพี่น้องคือกัน ผมก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติ ผมบ่อยากมาเครียดบ่มาต้องมาซีเรียสเรื่องแบบนี้ครับ เข้าใจเนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่คิดบ่ดีบ่งามอีหยังก็แล้วแต่สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ